จะตัดน้ำตัดไฟชเวโกโก นะฮะปรากฏว่าชเวโกโกจุดพลุฉลองนะ <laughs> ชเวโกโกจุดพลุเยาะเย้ยนะครับนี่สำนักข่าวก็ลงนะบอกชเวโกโกจุดพลุ เย้ยไทยนะ เออเขาเตรียมน้ำมันไว้แสนลิตรแล้วตอนนี้นะครับจะปิดก็ปิดไป no สน no care ฉันปั่นไฟอย่างเดียวปั่นปั่นปั่น นะครับโอ้โหนายกนะจะไปตัดไฟชเวโกโกเออก็เกี่ยงกันอย่างนั้นแหละเกี่ยงกับเสี่ยหนูนั่นแหละนะตกลงใครจะปิดหรือไม่ปิดมทหนึ่งมีอำนาจนะหรือว่าเสี่ยหนูมีอำนาจนะภูมิธรรมกับเสี่ยหนูก็ฟาดกันไปฟาดกันมา เสี่ยหนูเขาบอก แหมมันมันมันไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกปิดไฟอ่ะเราเคยปิดมาแล้วนะ เลยเคยตัดน้ำกัดไฟมาแล้วเออว่าอย่างนั้น นะครับ ก็ต้องรอคนสั่งคนท่านนายกสั่งก็ตัดได้มาอย่างนั้นนายกก็บอกโอ้เรื่องนี้มันไม่ มัน มันต้องคำนึงถึงอันนี้ประชาชนนะ มาก่อนนายกก็บอกนะบอกความปลอดภัยของประชาชนต้องมาก่อนต้องปิดทันที ปรากฏคอมเมนต์โซเชียลฮะปรากฏบอกว่า โอ้ยถ้าจีนไม่มาก็คงยังไม่ปิดหรอกว่าอย่างนั้นเออถ้าจีนไม่มาจี้ก็คงยังไม่ปิดหรอก อืม นะเออนั่นน่ะสิตกลงตกลงจีนจี้หรือทักษิณจี้หรือใครจี้วะ <laughs> ตกลงใครเป็นนายกกันแน่ นะครับเออนะเรื่องนี้โอ้โห เอาถามว่า เจตนาดีไหมดีแหละนะรัฐบาลเขาก็เจตนาดีแหละนะครับอยากจะตัดน้ำตัดไฟนะแต่ฝ่ายนู้นเขาก็ไม่ยอมง่ายๆหรอกนะเออ นะฝ่ายนู้นเขาก็โอ้โห นะเตรียมเครื่องปั่นไฟเตรียม การพร้อมทุกอย่างตัดไปเลยนะ สงสัยจะต้องตัดนานๆหน่อย ดูซิว่าจะปั่นไฟได้สักกี่เดือน นะครับดูซิว่าจะเอาน้ำมันมาปั่นไฟเนี่ยมันจะคุ้มค่า ไฟไหมเออ มันจะหลอกแต่เดี๋ยวนี้ก็หลอกหลอกยากขึ้นนะเออ หลอกคนไทย นะครับ โอ้มีมีใครยังโดนหลอกอยู่บ้างไหมฮะมีใครยังโดนแก๊งเซ็นเตอร์คอลเซ็นเตอร์โทรมาหาอยู่บ้างไหมฮะท่านผู้ชมฮะ เออ นะครับ โอ้โหน่าสงสารนะไอ้คนไทยที่โดน ไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เห็นว่าจับได้แล้วผู้กองปอยเปต นะ จับได้ด้วยนะเออบอกว่าเออถ้าไม่ถ้าไม่โทรถ้าไม่หลอกผมจะโดนซ้อมมาอย่างนั้น เออ นะครับโอ้ นะ แล้วไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง อืม ใช่ไหมเออ นะครับแล้วพาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นได้ไงไปอยู่แบบว่าเอ้ยไปทำแต่เขาเขาบอกว่าไปอยู่ไปเป็นเหมือนว่าไปทำแบบคาสิโนออนไลน์ไง มันเริ่มจากแบบว่าเอ้ยพาไปเป็นแอดมินคาสิโนออนไลน์แล้วก็เลยโดนหลอกให้ไปทำแก๊งคอลเซ็นเตอร์ถ้าไม่ทำจะโดนซ้อม นะ โอ้โหน่าสงสาร อ่ะ แล้วก็ ต้องมีมาตรการอะไรอ่ะนอกจากตัดน้ำตัดไฟ นะแล้วต้องตัดอะไรอีก เออ นะครับตัดไฟยังไม่พอต้อง ตัดอะไรอีกอ่ะตัดตัด เออมันถึงจะมันถึงจะไม่ไม่ ไม่สามารถหลอกคนไทยได้อีกต้องตัดอะไรอีกท่านผู้ชม นะ เออ มันต้องตัดสัญญาณมือถือไหมเอออันนี้มันต้องตัดด้วยนะไปตั้งไปตั้งเครื่องส่งสัญญาณแล้วก็ไปตัดสิ เออ นะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ